เรื่องที่เทรดเดอร์ 90%ไม่รู้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ถอดรหัสจิตวิทยาการเทรด คุณรู้ไหม เทรดเดอร์ 90%ในตลาด พวกเขาวิ่งตามโค้ชที่บอกว่าใช้เงินน้อยไปหาเงินมาก ฟังดูเหมือนความหวัง แต่ความจริงคือ พวกเขากำลังถูกทำนาบนหลังคน เขาใช้คุณสร้างรายได้ เขาใช้ประโยชน์จากความอ่อนประสบการณ์ จากความมักง่ายที่ไม่คิดจะศึกษา คุณเลยเสียค่าโง่ให้กับคนประเภทนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลองถามเสียงในหัวคุณดูสิ คุณเคยเสียเงิน เพราะตามคนอื่นแบบโง่ๆใช่ไหม ผมไม่ได้มาพูดเรื่องพื้นฐานที่ใครก็รู้ แต่วันนี้เรื่องที่ผมจะมาพูด มันเป็นเรื่องที่โคตรสำคัญ แต่เทรดเดอร์ผีพนันไม่รู้ และถึงรู้ก็ไม่เข้าใจ แต่ผู้ฟังของผมต้องเหนือกว่า ต้องเก่งกว่า ต้องเห็นสิ่งที่พวกมันไม่เห็น เรากำลังจะถอดรหัส Fund Flow วัฏจักร AI หุ้น ดอกเบี้ย และภาพทองคำปี 2025 ถึง 2026 ในแบบที่เทรดเดอร์สถาบันใช้มองตลาด ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่แก่นแท้ ผมอยากให้คุณจำคำพูดของคนดังระดับโลกไว้ วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่า จงกลัวเมื่อคนอื่นโลภ และจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว นั่นคือจิตวิทยาการเทรด อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์บอกว่า ทุกสิ่งควรทำให้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่ใช่ให้ง่ายกว่าที่เป็นอยู่ ตลาดการเงินก็เช่นกัน มันซับซ้อนแต่มีกฎธรรมชาติควบคุมอยู่ และซุนวูบอกว่า การรบที่เยี่ยมยอดคือการเอาชนะโดยไม่ต้องออกรบ นั่นคือการวางแผน Fund Flow ล่วงหน้า ถ้าคุณพร้อมที่จะเห็นแผนที่ที่พวกมันซ่อนไว้ แนะนำให้กดติดตามช่องถอดรหัสจิตวิทยาการเทรดซะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะฟังนี้ จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองตลาดไปตลอดกาล 1. Fund Flow คืออะไร โลกการเงินไม่เคยนิ่ง แม่งโคตรวุ่นวาย เงินในโลกไม่เคยหาย มันแค่ย้ายบ้าน Fund Flow คือการเคลื่อนย้ายของกระแสเงินทุนมหาศาล จากตลาดหนึ่งไปอีกตลาดหนึ่ง เหมือนการย้ายทัพของกองทัพที่เตรียมเข้าสู่สงคราม คุณเคยเห็นไหมว่าเวลาหุ้นขึ้นสุดขีด แล้วทองคำมันจะเงียบๆสักพัก ใช่ไหม นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ มันคือสัญญาณที่เงินกำลังบอกว่า เงินหนีจากความเสี่ยง risk off มันย้ายจากหุ้น คริปโตไปสู่พันธบัตร เงินสดและทองคำ เงินวิ่งหาความเสี่ยง risk on มันย้ายจากสินทรัพย์ปลอดภัย ไปสู่หุ้นเทคโนโลยี คริปโตที่ให้ผลตอบแทนสูง เทรดเดอร์ 90%เทรดตามแท่งเทียน แต่เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จร่ำรวย เห็นแรงลมที่พัดเงินไป 2. วัฏจักรเงินโลก The Cycle of Fear and Greed วัฏจักรนี้หมุนซ้ำมาตลอด 50 ปี มันคือการเต้นรำระหว่างความโลภและความกลัวที่ขัดแย้งไม่ได้ เฟส1ดอกเบี้ยต่ำ ฤดูแห่งความโลภ Risk on ทุกคนกล้าเสี่ยง กู้เงินง่าย เมื่อดอกเบี้ยต่ำ เงินล้น คนกล้าเสี่ยง Risk on หุ้นขึ้น คริปโตพุ่ง อสังหาเดือด ทองขึ้นได้แต่ไม่ใช่พระเอก นี่คือฤดูใบไม้ผลิของตลาดการเงิน ทุกอย่างดูปรองดอง แต่ความจริงคือความโลภเริ่มสะสม จิตวิทยา ความมั่นใจเกินเหตุ overconfidence กำลังพุ่งถึงจุดสูงสุด ตอนที่ทุกคนบอกว่าตลาดนี้ไม่มีทางลง เสียงในหัวคุณตะโกนว่าแม่งขึ้นต่อแน่ ใช่ไหม เฟส 2 สัญญาณเตือนภัย เฟดเริ่มส่งสัญญาณขึ้นดอก หุ้นเริ่มแกว่ง ทองเริ่มตั้งลำ เงินสดเริ่มมีค่า พันธบัตรเริ่มมีคนมอง นี่คือช่วงที่สติกลับเข้าสู่ตลาด คนเริ่มถามว่าอะไรแพงเกินไปแล้ว จิตวิทยาเชิงลึก ความรู้สึก ความไม่แน่นอน uncertain เริ่มเข้ามาแทนที่ความโลภ คนเริ่มสงสัยว่างานเลี้ยงจบหรือยัง แต่ยังไม่มีใครกล้าออกจากฟลอร์เต้นรำ เฟส 3 ดอกเบี้ยสูง หุ้นเจ็บ บ่อนขึ้น ทองเป็นร่มกันฝน บริษัทต้นทุนสูง หุ้นปรับฐาน เงินไหลเข้าพันธบัตร ทองแข็ง เพราะคนต้องการที่ปลอดภัย เมื่อดอกเบี้ยสูงเกินไป ทุกธุรกิจเริ่มเหนื่อย แต่ทองไม่สนใจดอกเบี้ย มันสนใจความไม่แน่นอน คำถามที่ 3 คุณโกรธตัวเองไหม เวลาตลาดตก แล้วคุณขายทุกอย่างทิ้งแบบขาดทุนหนักมาก แทนที่จะซื้อทองหรือถือเงินสด เฟส 4 จุดเปลี่ยน เฟดส่งสัญญาณลดดอก พันธบัตรดีดแรง ราคาขึ้น ยิวลง ทองคำวิ่งเป็นเทรนด์ใหญ่ เพราะดอลลาร์อ่อนค่าลง นี่คือจุดเริ่มของเทรนด์ทองใหญ่ ทุกครั้งในอดีต จิตวิทยาเชิงลึก ความหวังเริ่มกลับมา แต่เป็นความหวังที่ขับเคลื่อนโดยสถาบัน ไม่ใช่รายย่อย นักลงทุนที่เหนือชั้นกว่าจะเข้าเก็บสินทรัพย์ตั้งแต่ตอนนี้ เฟส 5 ลดดอกจริง หุ้นกลับมา คริปโตบิน หุ้นกลับมาร้อน ความเสี่ยงกลับมาอีกครั้ง ทองยังขึ้นเพราะดอลลาร์อ่อน แต่จังหวะเร่งไม่แรงเท่าช่วงก่อนหน้า วัฏจักรนี้หมุนซ้ำมาตลอด 50 ปี แต่ปี 2025 ถึง 2026 มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนเกม 3. AI ตัวละครใหม่ที่ทำให้วัฏจักรผิดรูป ทำให้ตำราเก่าพัง ปี 2025 ตลาดหุ้นโดยเฉพาะหุ้น AI พุ่งแรงแม้ดอกเบี้ยยังสูง นี่ผิดจากตำราเดิมเกือบทั้งหมด เพราะอะไร เพราะตลาดกำลังคาดหวังว่า AI จะสร้าง productive boom เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และทำให้กำไรของบริษัทไม่ต้องรอดอกเบี้ยต่ำ มันคือความหวังผสมความจริงและความเพ้อฝันในเวลาเดียวกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไม หุ้นขึ้น บวกทองขึ้น บวกดอกเบี้ยสูง เกิดขึ้นพร้อมกัน ซึ่งแทบไม่เคยเกิดในอดีต พวกคุณที่ฟังอยู่ต้องเข้าใจว่าปี 2025 ถึง 2026 นี้มันผิดปกติจากตำราเดิม ปกติ ดอกเบี้ยสูง เฟส 3 หุ้นต้องปรับฐานลงหนัก แต่ทำไมหุ้น AI และหุ้นเทคกลับพุ่งแรงทั้งที่เฟดยังไม่ลดดอกเต็มตัว เพราะ AI คือ narrative ที่โคตรทรงพลัง จิตวิทยาเชิงลึก มนุษย์เราถูกขับเคลื่อนด้วยความหวัง ตลาดกำลังคาดหวังว่า AI จะสร้างผลผลิตมหาศาล productive boom จนกำไรของบริษัทไม่จำเป็นต้องแคร์ดอกเบี้ยสูง นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในอดีต หุ้นขึ้น บวกทองขึ้น บวกดอกเบี้ยสูง เกิดขึ้นพร้อมกัน มันเหมือนกับการที่น้ำกำลังเดือด แต่มีพลังงานใหม่เข้ามาทำให้แรงดันทะลุเพดานเดิมไป คุณคิดว่าความหวังใน AI ที่ทะลักเข้ามาตอนนี้ มันคือความจริงหรือเป็นแค่ฟองสบู่ที่กำลังรอวันแตก 4. แล้วทองปี 2025 ทำไมขึ้นแรงก่อนลดดอก ความเชื่อชนะความจริง นี่คือ 3 แรงฉุดใหญ่ที่บีบให้ทองคำต้องวิ่ง แม้เฟดยังไม่ลดดอก 1. ภูมิรัฐศาสตร์และความกลัวหนี้ institutional fear ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะจีน รัสเซีย ไม่ไว้ใจหนี้สินมหาศาลของสหรัฐ และความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ พวกเขาไม่ได้ซื้อทองเพราะอยากรวย แต่ซื้อเพราะกลัวระบบล่ม คุณจะเชื่อดอลลาร์ที่พิมพ์ออกมาเหมือนกระดาษชำระ หรือจะเชื่อทองที่ยืนยงมา 5,000 ปี 2. Fear of missing out FOMO และ Fear of bonds นักลงทุนรายใหญ่ไม่ได้กลัวว่าทองจะขึ้น แต่กลัวว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นต่อ พันธบัตรจะขาดทุนหนัก ทองคำจึงเป็นทางเลือกเดียวที่ให้ความปลอดภัย และมีศักยภาพในการวิ่งเมื่อดอลลาร์อ่อนลง 3. การมองล่วงหน้า discounting the future ในตลาดความเชื่อชนะความจริงเสมอ ตลาดไม่ได้ถามว่าเฟดจะลดไหม แต่ตลาดเชื่อว่ายังไงก็ต้องลด ทองจึงปรับราคาขึ้นไปก่อนล่วงหน้า นี่คือการทำงานของจิตวิทยาเชิงกลุ่ม collective unconscious 5. ภาพทองคำปี 2026 เราต้องไม่เชื่อโง่โง่ คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าทองปี 2026 จะไปถึงไหน ผมจะไม่เดาโง่ๆ แต่ผมจะให้ฉากทัศน์ที่เทรดเดอร์เหนือชั้นใช้เตรียมพร้อม ฉากที่ 1 Bull Case วิ่งทะลุ 4,000 ดอลลาร์ เงื่อนไข เฟดลดดอกแรง ดอลลาร์อ่อนยวบ หนี้สหรัฐสูงจนตลาดไม่ไว้วางใจ ธนาคารกลางยังซื้อทองต่อเนื่อง แหล่งข้อมูลน่าเชื่อถือ สถาบันระดับโลกอย่าง Morgan Stanley HSB มองว่าทองคำอาจไปได้ถึง 4,000 ถึง 4,700 ถ้าคุณเตรียมตัวไม่พร้อม คุณจะพลาดโอกาสโคตรใหญ่ของชีวิต ฉากที่ 2 ทองแกว่งแต่ไม่ลงแรง Sideways Case เกิดขึ้นถ้าเฟดลดดอกช้ากว่าที่ตลาดหวัง หุ้นยังถือแรงเพราะ AI เงินสลับเข้าออกทองแต่ไม่ไหลรุนแรง ทองจะยังอยู่ในภาพใหญ่เป็นขาขึ้น แต่ไม่ใช่ขึ้นเป็นเส้นตรง ฉากที่ 3 Bear Case ปรับฐานแรงไป 2,500 เงื่อนไข AI สร้าง productivity boom จริงจัง เศรษฐกิจฟื้นตัวจริง ความกลัวลดลง สภาพคล่องกลับเข้าหุ้นคริปโต ดอกเบี้ยไม่ลดตามที่ตลาดคาด แหล่งข้อมูลน่าเชื่อถือ สถาบันบางแห่ง เช่นซิตี้มองว่าทองคำอาจลงไป 2,500 ถึง 2,700 ได้ หากความกลัวในระบบหายไป ถ้าคุณเข้าซื้อแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ โอกาสที่คุณจะขาดทุนยับเยินมันโคตรสูง คำถามคือ ตอนนี้คุณมั่นใจแค่ไหนว่าคุณได้วางแผนการเทรดทองคำของคุณรองรับทั้ง 3 ฉากนี้แล้ว ตลาดไม่เคยผิด มันสะท้อนจิตใจมนุษย์ กลัว โลภ หวัง ลังเล วนซ้ำไม่รู้จบ ทองคือเครื่องสะท้อนความไม่มั่นคง หุ้นคือเครื่องสะท้อนความหวัง AI คือไฟใหม่ที่จุดท่ามกลางความมืด และเฟดคือสวิตช์ไฟที่ตัดสินว่าตลาดจะสว่างหรือมืดอีกครั้ง เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยไม่ใช่คนที่แม่นพยากรณ์อนาคต แต่คือคนที่เปลี่ยนทิศใบเรือได้ไวที่สุด และเข้าใจว่ากระแส fund flow กำลังวิ่งไปไหน ผมรู้ว่าวันนี้ข้อมูลมันลึกซึ้ง มันเหนือชั้น แต่ผมมีคำถามสุดท้ายที่จะตามหลอกหลอนคุณไปทั้งคืน คุณรู้ดีใช่ไหม ว่าคุณมีจุดอ่อนทางจิตวิทยาการเทรดที่โคตรใหญ่ที่คุณแก้ไม่ได้สักที คุณยังจะปล่อยให้เสียงในหัวของคุณ สั่งคุณเทรดแบบโง่ๆอยู่ไหม ถ้าคุณต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดทางจิตวิทยานั้น ถ้าคุณต้องการเข้าถึงเทคนิคการจัดการความเสี่ยงแบบสถาบัน และถอดรหัสการตัดสินใจที่ผิดพลาดของคุณเอง จงกลับมาที่นี่ ถอดรหัสจิตวิทยาการเทรด ในตอนหน้าเราจะอัดแน่นเน้นเนื้อหาสำคัญที่คนส่วนใหญ่คาดไม่ถึง แต่คุณจะเป็นเพียงกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆ ที่เข้าถึงมัน กดติดตามและเตรียมตัวให้พร้อม เพราะผมจะรอคุณอยู่ที่นี่ และจำไว้ว่า คุณต้องเหนือกว่า